สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่เมืองซูริกนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เย้ มาเที่ยวนะคะ ซึ่งทริปนี้นะคะฝ้ายก็มากันทั้งหมด 5 คนในทริปนะคะ ก็คือมีฝ้ายเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องชายนะคะ แล้วก็สามีนะคะฝ้ายเป็นคน plan ทริปให้ทุกคนทั้งหมดเลยนะคะ มาเที่ยวเองนะคะ มากันเองเดินทางกันเอง วางแผนทัวร์กันเองนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ถามมาหลังไมค์เยอะมากว่าการเตรียมตัวต้องมายังไงบ้างแบบ
เอกสารยังไงตั้งแต่ทำวีซ่านะคะ การขอเอกสารต่างๆ การไปยื่นนะคะ แล้วก็การจัด plan ทัวร์ต่างๆนะคะ
ใครที่สนใจตรงนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะมาทำคลิปสรุปให้เลยนะคะ ว่าการมาเองมายากไหมเอกสารต้องเตรียมยังไงบ้างนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ ในการเดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือการเตรียมเรื่องเอกสารขอวีซ่านะคะ ไม่สามารถแบบซื้อตั๋วแล้วมาได้เลยนะคะ เป็นคนไทยต้องขอวีซ่ายื่นวีซ่ามาก่อนนะคะ ของฝ้ายเนี่ยเป็นการยื่นโดยที่มีเอเจนซี่ช่วยนะคะ เพราะว่าการใช้เอเจนซี่ของฝ้ายเนี่ยรู้สึกว่ามันสะดวกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ฝ้ายไปมาหลายประเทศก็จะใช้เอเจนซี่ทั้งหมดเลยนะคะ แบบให้เขาช่วยจัดการเอกสาร ให้เขาช่วยวันนัดวันอะไรต่างๆนะคะ เราเนี่ยมีหน้าที่แค่เตรียมเอกสารเหล่านั้นนะคะ ไปส่งให้เอเจนซี่เขาก็จะทำให้เราทุกอย่างเลยค่ะ สิ่งหลักๆที่ทุกคนต้องเตรียมนะคะ 1 คือพาสปอร์ตนะคะ เช็คให้ดีนะคะว่าพาสปอร์ตเราเนี่ยหมดอายุหรือยัง หรือว่าใกล้แบบ 6 เดือนที่จะหมดอายุไหม ถ้าเกิดแบบอีกภายใน 6 เดือนจะหมดอายุ หรือว่าแบบน้อยกว่านั้นนะต้องไปทำใหม่นะคะ อย่างตอนฝ้ายเนี่ยที่ฝ้ายไปเช็คพาสปอร์ตตัวเองเนี่ยก็คือเหลืออีก 4 เดือนจะหมดอายุก็เลยต้องไปทำเล่มใหม่นะคะ ซึ่งการวางแผนจะทำเล่มเนี่ยก็ต้องเช็คที่ดีๆนะ อย่างเช่นวันเนี่ยฝ้ายเช็คเนี่ยกงสุลเนี่ยที่จังหวัดนั้นเนี่ยก็คือคิวแน่นมากนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ก็ต้องไปทำที่แถวหลังบ้านนะคะ ก็คือศรีนครินทร์นะคะธัญพาร์คนะคะ ก็ยังพอมีคิวอยู่นะคะ แล้วก็การรอคิวของทำพาสปอร์ตเนี่ยก็จะประมาณ 2-3 วัน หรือว่าบางที่ก็อาจจะ 3-5 นะคะ อยู่ที่ว่าติดเสาร์อาทิตย์ไหมหรือว่าวันหยุดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ คือการวางแผนทุกคนเฟื่อของฝ้ายเนี่ยเคสเนี่ยคือเร่งมากๆแล้ว เพราะว่าฝ้ายวางแผน 2 อาทิตย์ก่อนจะบิน แค่ 2 อาทิตย์เองนะคะ แล้วก็บินมาเลยนะคะ คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน เพราะเป็นแบบเป็นปุ๊บปั๊บทัวร์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ ซึ่งนะคะ 1 คือพาสปอร์ต ข้อ 2 นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ที่เป็นเอกสารสำคัญของเรานะคะ ก็คือ statement ค่ะ คือหลักฐานการเงินนะคะทุกคน ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็ไปขอที่ธนาคารนะคะ หลายคนเนี่ยเขาก็แบบถกเถียงกันนะคะว่าขอในแอปได้ไหม แต่ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายไปขอที่ธนาคารนะคะ ซึ่งการเดินทางทุกครั้งที่ฝ้ายขอแบบเวลาเข้าแบบเขตยุโรปนะคะฝ้ายก็จะขอที่ธนาคารนะเพื่อ ความแบบชัวร์นะคะ มันจะมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งมันขอแค่แบบ100เดียวทุกคน เอกสารแบบย้อนหลัง 6 เดือนได้คือ 100 บาทนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปขอที่ธนาคารนะคะ ต้องไปขอพร้อมกันนะคะ ก็คือเอกสารรับรองบัญชีจากธนาคารนะคะ ก็คือเวลาไปธนาคารเนี่ย ก็ไปขอ 2 อย่างพร้อมกันเลยนะคะ คือ 1 statement นะคะ 2 ก็คือเอกสารรับรองบัญชีธนาคารนะคะ ก็ขอเป็นภาษาอังกฤษมานะคะ บางธนาคารเนี่ยเขาจะถามว่า
ไปประเทศไหน สถานทูตอะไร ค่าเงินอะไร เป็นยูโรหรือเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งของฝ้ายเนี่ย statement เนี่ยขอเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าหนังสือรับรองเนี่ยให้เขาออกให้เป็นแบบหัวว่าสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ค่าเงินเนี่ยออกเป็นยูโรนะคะ เงินในบัญชีต้องมีกี่บาทคะถึงจะ confirm ว่าแบบเอ๊ะเราจะผ่านวีซ่า เอาจริงทุกคนอันเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบแบบยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าฝ้ายเนี่ยก็ไม่ได้เป็น expert ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของฝ้ายนะคะ แล้วก็เห็นหลายๆคนเข้ามารีวิวกันเนาะ ก็คือให้มีเงินน่ะแบบยอดสุทธิคงเหลืออยู่ใน statement น่ะประมาณ 60,000 นะคะทุกคนแบบขึ้นไปนะคะ อันนี้คือจะ safe แน่นอนนะคะในการเข้ายุโรปนะคะ แต่ฝ้ายก็ไม่ได้บอกว่าเป็นชัวร์นะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนเขาก็มีหลายๆเคสที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถามแบบส่วนมากเขาก็จะแบบประมาณ 60,000 ถึง 100,000 ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือจะแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้มีการเป็นแบบเป็นเงินเข้าออกอะซึ่งบางคนนะ statement น่ะใช้จ่ายอะเงินเหลือไม่เยอะที่แบบเป็นเงินรับเงินเดือนนะคะ หรือว่าเป็นเงินที่ใช้จริงๆอะเงินมันนอนไม่ได้เยอะ แต่เงินเก็บอะอีกธนาคารหนึ่งอะมันมีนอนอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้มี transaction เยอะ ก็สามารถแนบไปได้ทั้ง2 statement นะคะ ว่าอันหนึ่งเนี่ยเป็นเงินใช้ อันนึงเป็นเงินเก็บนะคะ ซึ่งเงินเก็บถ้าเกิดมันนอนอยู่นิ่งๆเนี่ย อย่างกรณีของคุณแม่ฝ้ายเนี่ยเขาจะมีบัญชีใช้กับบัญชีเก็บใช่ป่ะ บัญชีใช้อะเงินเหลือคงเหลือไม่เยอะเลยทุกคน เพราะแบบเขาใช้แบบกดออกไปเรื่อยอะแต่ว่าบัญชีเก็บเนี่ยมีนอนอยู่นะคะ คือปีหนึ่งอะแบบแทบจะไม่ถอนเลยอะแต่ว่ามียอดเงินเยอะอยู่นะคะ ก็แนบไป 2 อันนะคะ ก็ผ่านนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือรูปถ่ายนะคะทุกคน รูปถ่ายเนี่ยให้ไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปนะคะ ซึ่งหลักๆนะคะก็เตรียมไว้ 2 รูปนะคะ แต่ว่าเวลาไปถ่ายเนี่ยเขาจะมีให้เลือกแบบครึ่งโหลกับโหลนึงนะคะ ก็เอาแค่แบบครึ่งโหลก็พอนะคะ แนะนำนะคะอย่าถ่ายเองนะคะ เพราะว่าการตั้งกล้องเนี่ยเขาจะแบบเห็นหูครบแบบไฟเฟยไซส์อะไรเนี่ยค่ะ ไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปบางคนแบบ100กว่าบาทนะคะ แบบโอเค confirm ปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็คือเอกสารรับรองการทำงานนะคะ ว่าเราเนี่ยมีงานการทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ต้องแนบเอกสารอันนี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยของฝ้ายเนี่ยฝ้ายเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะฝ้ายก็จะแนบหนังสือการจดทะเบียนบริษัทไปด้วยนะคะ ที่มีชื่อฝ้ายเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย คุณสามารถขอในเว็บไซต์ DBS ได้เลยนะคะ ก็รอประมาณ วัน 2 วันนะคะ ค่าขอประมาณ1,100อะทุกคนแบบแพงขอแพงอยู่กระดาษใบเดียวแบบ1,100อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ สามารถไปขอที่ HR ได้เลยนะคะ ก็จะต้องรอ HR แบบเซ็นให้อนุมัติ confirm ให้เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ต้องขอมันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนแบบทุกอย่างอะถ้าเกิดแบบการทำวีซ่าให้ขอเป็นเอกสารภาษาอังกฤษเอาไว้นะคะ ซึ่งอย่างกรณีในทริปฝ้ายเนี่ยมี 5 คนใช่ไหมโอเคฝ้ายเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมคะแฟนฝ้ายเขาก็มีธุรกิจใช่ไหมคะน้องชายฝ้ายเนี่ยเป็นนักศึกษาคือเรียนอยู่นะคะ ปริญญาโทนะคะ ก็ต้องไปขอหลักฐานการเป็นนักศึกษาที่มหาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นใบแบบหลักฐานเลยว่าแบบ
เรียนอยู่ที่คณะนี้ปีนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็น certificate มานะคะ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ฝ้ายเนี่ยก็คือเป็นแบบอายุ 65-70 กันแล้วนะคะ ก็เป็น retire นะคะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรไปนะคะ แจ้งว่าเป็น retire ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดพ่อแม่ใครเนี่ยยังมีธุรกิจอยู่นะคะทำงานอยู่นะคะ ก็สามารถแนบเอกสารมาเพิ่มเติมได้ค่ะอ้อแล้วก็น้องชายฝ้ายนะคะ กรณีที่บอกว่าเป็นนักศึกษานะคะ คือน้องนักศึกษาเนี่ยมีเงินในบัญชีมันจะไม่เยอะทุกคนเพราะมันไม่มีเงินเดือนใช่ปะแล้วก็เงินเก็บเงินอะไรเงี้ยมันไม่มีมันเป็นเด็กแบบเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ฝ้ายนะคะก็เลยแนบเป็นเอกสารนะคะของคุณแม่นะคะ ก็เป็นแบบเป็น support นะคะ แบบการันตีนะคะ ว่าจะรับรองแบบการใช้เงินของลูกคนนี้นะคะ ในต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้คุณแม่เนี่ยไปออกหนังสือแบบ support ที่ธนาคารนะคะ ก็คือสามารถไปขอพร้อมกันในวันเดียวที่ไปทำ statement หนังสือรับรองอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งใครเนี่ยที่จะเดินทางนะคะแล้วก็แบบเป็นนักศึกษาอย่างนี้นะคะ แบบกังวลเรื่องเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นเอกสารแบบผู้ปกครอง support ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดที่ฝ้ายพูดไปนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะที่ฝ้ายเตรียมเองนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเอเจนซี่เขาเตรียมให้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเอเจนซี่เนี่ย คุณต้องทำเองอีกนะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายว่ามันวุ่นวาย เช่น
การจองตั๋วเครื่องบินนะคะ การทำที่พักนะคะ การซื้อประกันการเดินทางต่างๆ มากมาย
ซึ่งเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวีซ่าเราจะผ่านหรือเปล่านะคะ ก็ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็เลยแบบให้ทางเอเจนซี่เขาทำให้เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนแบบ booking เขาก็จะ booking แบบกรณีที่ cancel ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยฝ้ายไม่ถนัดแนะนำนะคะ เอาแบบเฮ้ยชัวร์แบบเอเจนซี่เอานะคะ ส่วนตัวนะคะฝ้ายโดนค่าเอเจนซี่ไปนะหัวละ 1,500 บาทนะคะ ซึ่งฝ้ายว่ามันไม่แพงทุกคน เออสบายใจขึ้นเยอะมากๆในการเตรียมเอกสารนะคะ
เขาจะเช็คให้คัดให้เก็บเอกสารให้ตรวจความเรียบร้อยให้นัดวันให้หาคิวให้ต่างๆนะคะ
ซึ่งฝ้ายว่ามันก็โอเค แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่อยากเอาเอเจนซี่นะ แบบเอ้ยไม่อยากเลยนะคะ อยากทำเองนะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ฝ้ายอะไม่ชัวร์ทุกคนว่าแบบจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงนะคะ ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยเป็นกรณีเอเจนซี่นะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยไปเจอเอเจนซี่แบบโกงก็มีนะทุกคนแบบเอเจนซี่ราคาแพงแล้วก็โกงนะคะบางคนโดนหัวละ 5,000นี่ทุกคนแพงไปจริงๆนะซึ่งอย่างกรณีฝ้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดปกติคือหัวละ1,800แต่ของฝ้าย5คนก็เลยลดให้นะคะ แล้วก็ใช้บริการเขามาประจำนะคะ ก็เลยเหลือ1,500นะคะ ซึ่งพี่เขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้contact พี่เอเจนซี่ของฝ้ายนะคะ คือเขาทำให้หลายประเทศนะ แบบตอนนั้นไปฝรั่งเศส อังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้หมดเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ก็โอเคนะคะ หลังไมค์มาถามกันได้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ หลังจากที่วีซ่าเราผ่านเนี่ย เราค่อยมาแบบทำเรื่อง Booking ที่พักจริง ๆ ตั๋วเครื่องบินจริง ๆ ประกันการเดินทางจริงๆนะคะทุกคน คือส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายเอาแบบให้ชัวร์ก่อนว่าผ่าน เพราะว่าคือกลัว คือไม่เคยวีซ่าไม่ผ่านเหมือนกันนะ แต่ว่าก็มีความกลัวว่าแบบเฮ้ยพอไปคนเยอะอ่ะก็อาจจะแบบติดปัญหาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วยิ่งแบบพ่อแม่เราแบบ retire ด้วย แล้วแบบประวัติการเดินทางอ่ะน้อยมากอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะก็ผ่านมาได้นะคะ ก็เลยโล่งนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ การรอคิววีซ่านะคะ นานไหมนะคะ อย่างคิววีซ่านะคะ อันนี้เป็นเดือน 6 นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ คิววีซ่าแน่นมากมากทุกคน ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายรอลุ้นว่าจะได้คิววีซ่าไหมเนี่ยประมาณ1อาทิตย์เต็มๆนะที่แบบยังไม่รู้ผลว่าเมื่อไหร่จะได้คิวนะคะ คือเหมือนพี่เอเจนซี่เนี่ยเขาช่วยดูให้ เขาก็บอกว่ามันไม่มีคิวหลุดเลย walk in ก็แล้วอะไรก็แล้วก็คือไม่มีเลยนะคะ จนแบบคือฝ้ายตามเขาทุกวันว่าพี่ได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ จนสุดท้ายนะคะเขาก็บอกมานะคะว่ามีแบบห้องแบบเป็น VIP แล้วอะคือจะเสียเงินเพิ่มนะ แต่ว่าก็คือได้คิวเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปพร้อมกันแบบทันทีได้เลยนะคะ 5 คนนะคะ เอาไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใจฝ้ายตอนนั้นนะก็คือแบบเอาทุกคนแม้ว่าจะเสียมาเพิ่มอีกแบบ น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทต่อหัวนะคะ อันนี้คือทาง VFS เขาเก็บนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดไปยื่นเองเนี่ยมันจะประมาณ 3-4 พันนะทุกคนประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไปยื่นแบบ VIP แล้วอะโดนไปประมาณ 6 หรือ 7,000 ต่อคนนะทุกคนก็คือแพงขึ้นอะแต่ว่าส่วนตัวฝ้ายเนี่ยคือตอนนี้ฝ้ายท้องทุกคนก็เลยมีความกลัวว่าถ้าเกิดแบบรอนานกว่านี้มันจะบินไม่ได้นะคะ มันจะแบบขึ้นเครื่องบินไม่ได้ แล้วก็อันตรายต่อเราแล้วก็ลูกด้วยนะคะ
คือเราผิดเองที่มันคิดแผนได้ช้าเกินไปว่าจะไปนะคะ ก็เลยจ่ายเงินเพิ่มเพื่อ VIP Lounge นะคะ
แต่ก็คือเร็วจริงทุกคน คือเขาโทรมาบอกวันพฤหัสใช่ปะได้คิววันศุกร์เข้าไปได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ แค่เอกสารเราอะต้องเตรียมให้พร้อม ดังนั้นนะคะ ย้ำนะคะ ใครที่ make sure แล้วนะคะว่าจะไปจริงๆ โอเค ฉันจะไป มีใครไปบ้างทริปนี้ในแบบในบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ หรือจะไปกับแฟนอะไรอย่างงี้นะคะ เริ่มเตรียมเอกสารกันได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่แบบตั้งใจว่าจะไปนะคะ แล้วก็ดูเรื่องวันนัดจะจัดการเองหรือว่าเอเจนซี่นะคะ ก็ค่อยว่ากันต่อนะคะ แต่ว่าเอกสารเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมนะคะทุกคน แล้วก็คำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้กันอีกนะคะ ก็คือการรอวีซ่านะคะ การรอ approve เนี่ยนานไหมนะคะ แบบโหลุ้นกี่วันนะคะ ส่วนตัวฝ้ายอะฝ้ายว่าสวิตเซอร์แลนด์เร็วนะคะทุกคน คือประมาณ 4 วันทำการนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ คือแบบไม่ถึงอาทิตย์นะคะ แป๊บเดียวมากๆเลยนะคะ ก็ลุ้นทุกวันนะคะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ซึ่งหลังจากที่เอกสารวีซ่าออกนะคะทุกคน คือฝ้ายก็รอประมาณ 4 วัน 5 วันอย่างงี้ใช่ปะพอเอกสารออกปุ๊บอะเราก็ต้องมาดูที่เอกสารอีกนะคะว่าเราเนี่ยได้อนุญาตกี่วันในการอยู่ประเทศเขานะคะ เที่ยวได้กี่วัน คือแบบมันจะมีอนุญาตแยกอีกนะคะ อย่างของฝ้ายเนี่ยฝ้ายมาเที่ยวประมาณ 9 วันใช่ไหมคะเขาก็ให้ไว้ 12 วันนะคะ ก็คือแทบจะพอดีเลยทุกคน คือแบบ เผื่อตกเครื่องนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เองนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าบางทีก็ขอได้แบบเยอะเลยนะคะ แบบ 3 เดือน 5 เดือน ครึ่งปีแล้วแต่นะคะ แต่ฝ้ายถามทางพี่เอเจนซี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าแบบมาขอครั้งแรกเลยนะคะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะให้พอดีกับวันที่เที่ยวนะคะ คือเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดมารอบ2เนี่ยจะได้เป็นหลักปีแล้วนะ ซึ่งพอได้วีซ่ามาเนี่ยฝ้ายก็ถึงจะเริ่มทำการ booking ต่างๆนะคะ ทั้งที่พักตั๋วเครื่องบิน Swiss Pass อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเอาชัวร์ค่ะว่าแบบได้ไปเที่ยวแน่นอนมีวีซ่าในมือแล้วนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่ฝ้ายทำเลยนะคะ หลังจากการได้วีซ่ามานะคือจองตั๋วเครื่องบินค่ะทุกคน ซึ่งรอบนี้นะคะฝ้ายก็บินตรงมานะคะกับสายการบินไทยนะคะทุกคน อยู่ที่ประมาณไปกลับนะคะ คนละประมาณ 33,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคนไม่ได้ถูกไปแล้วก็ไม่ได้แพงจัดนะคะ เป็น eco นะคะ คือส่วนตัวทุกคน
ใจอะอยากบิน business มากเพราะว่าท้อง แล้วก็ไม่ได้เที่ยวนานนี่คือแบบหลังจากโควิดอะประมาณ 3 ปีนะที่ไม่ได้เที่ยวเลยนะคะ ก็คุยกับสามีนะเฮ้ยแบบเราบิน business กันไหมอะไรเงี้ย ก็ลองไปกดดู business นะคะทุกคน
ซึ่ง business นะคะไปกลับนะคะ บินตรงนะกรุงเทพซูริกนะคะ หัวละ 120,000 บาท 2 คนก็ 240,000 5 คนก็ 600,000 ทุกคน ดังนั้นก็เลย พังทลายนะคะ <laughs> กับ Business Class นะคะ ก็
คือแบบจะให้120,000 5คนก็ คิดหนักนะมันราคาแทบจะทั้งทริปนะทุกคนนึกออกปะก็เลยโอเคงั้นเราแบบไปกัน5คนแล้วก็ไปร่วมชะตากรรมเดียวกันนะคะ ก็เลยนั่งแบบ eco ไปนะคะ
แต่ว่าของฝ้ายเนี่ย ฝ้ายเป็นคนท้องนะคะ ฝ้ายก็จะสามารถ request เป็นที่นั่ง hot seat ข้างหน้าได้นะคะ ซึ่งมันก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ก็เลยจ่ายเงินเพิ่มไปเพื่อให้ได้ที่นั่งแบบมันยืดขาได้มากกว่าปกติ แล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำมากกว่าอย่างนี้นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะทุกคน อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็คือโดนไปค่าเครื่องบินนะคะ หัวละ 33,000 บาทนะคะ ก็แล้วแต่จำนวนคนนะคะ แต่ของฝ้ายเนี่ยก็คือ 5 คนนะคะ น้ำหนักกระเป๋านะคะ การบินไทยนะคะ บินตรงนะคะ กรุงเทพซูริกนะคะ ให้คนละ 20 กิโลนะคะทุกคน ซึ่งส่วนตัวฝ้ายว่าค่อนข้างน้อยนะทุกคน แต่ว่ามันก็แบบไม่มี add-on ให้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดจะบวกเพิ่มอ่ะ แพงมากค่ะ คือ 10 กิโลอ่ะ 16,000 บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องเช็คเรื่องน้ำหนักกระเป๋าให้ดีนะคะ แต่ว่าโชคดีที่เราเนี่ยมาหน้าร้อนกันนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยก็เลยไม่ต้องแบบหนักมากหนามากได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะมาหน้าหนาวทุกคนแบบกังวลมากนะ เพราะน้ำหนักกระเป๋ามันจะหนักขึ้นหนาขึ้นต่างๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้เรามากันหน้าร้อนนะคะ เสื้อผ้าก็คือเหมือนอยู่ไทยเลยนะคะ สบายมาก มีแค่โค้ทประมาณตัว2ตัวเผื่อขึ้นเขาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราจองตั๋วเครื่องบินเสร็จนะคะ ก็ต้องเริ่มการทำ plan เที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้แบบคลิป plan เที่ยวต่างๆนะคะ ฝ้ายจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้ขอเป็นเรื่องการเตรียมตัวนะคะ แล้วก็การวางแผนคร่าวๆเบื้องต้นนะคะ ใครอยากจะลงรายละเอียดนะคะ เรื่องการท่องเที่ยวนะคะ แบบ plan ทริปไปที่ไหนบ้าง แต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ก็คือประกันการเดินทางค่ะทุกคน แต่ว่าประกันการเดินทางเนี่ยซื้อง่ายมากทุกคน ฝ้ายซื้อกับ MSIG นะประมาณนี้ทุกคนแบบหัวละประมาณ 300 กว่าบาทเองนะคะ ซื้อในเว็บก่อนเดินทางได้เลยนะคะ เป็นประกันน่าจะเป็น Easy 3 นะคะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะทุกคน นี่คือกดซื้อเองก่อนวันบินวันหนึ่งเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบแค่เอกสารส่งมาในอีเมลแค่นั้นเองนะคะ
ต้องเช็ควันให้ดีนะคะว่าเราอะขึ้นเครื่องที่ไทยกี่โมง ลงเครื่องถึงไทยกี่โมง เวลามันจะ diff กันบางทีแบบต่างประเทศมันจะค่อนข้างหายไปเยอะนะคะ หรือว่าแบบบวกขึ้นมาเยอะนะคะ ก็เช็ควันให้ดีนะคะ
อ้อแล้วก็อีกอันนึงค่ะทุกคนที่ต้องซื้อเอาไว้เลยนะคะ ก็คือ Swiss Pass ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นในการมาที่นี่มาก ๆ เลยนะคะ Swiss Pass เนี่ยของฝ้ายเนี่ยฝ้ายซื้อไปไว้แค่ 6 วันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวฝ้ายเนี่ยแม้จะมา 9 วันแต่ 3 วันแรกเนี่ยฝ้ายเช่ารถเอานะคะ เป็นรถของคนไทยนะคะ ที่เขาอยู่ที่นี่นะคะพาเที่ยวนะคะ มีพี่คนขับรถนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยนะคะ เขาก็จะคิดค่าเช่าเป็นรายวันนะคะวันละ 700 ยูโรนะคะ ใครอยากได้contact นะคะก็หลังไมค์มาได้นะคะฝ้ายก็ใช้บริการเขามาตั้งแต่ที่ลอนดอนที่อังกฤษนั้นแล้วนะคะ ก็happy นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอ 3 วันที่ใช้บริการพี่เขาใช่ไหมทุกคน ก็อีก 6 วันเนี่ยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ใช้ Swiss Pass นะคะ ซึ่งมันสะดวกมากทุกคน คือมันทำให้เราแบบสามารถเดินทางไปไหนต่อไหนได้ง่ายมากๆ โดยการแค่มี Swiss Pass นะคะขึ้นรถไฟขึ้นรถ tram ลงเรือนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ซึ่ง Swiss Pass นะคะของฝ้ายนะคะ 6 วันนะคะ อยู่ที่หัวละประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ต้องลองเช็คนะคะ เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาของการท่องเที่ยวนะคะฤดูเขานะคะจะราคาไม่เท่ากันนะทุกคนฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันด้วย 3 วัน 5 วัน 6 วัน 9 วันนะคะ เขาจะมีราคาอยู่นะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็ซื้อที่เว็บนะคะ เป็นของ KKday นะคะ มีส่วนลดให้ด้วยทุกคนลดไป 5,000 มั้งเยอะมากนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายนะคะฝ้ายใช้แบบเป็นแบบ 6 วันติดต่อกันเลยนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าแบบเปิดปิดวันที่ใช้วันที่ไม่ใช้นะไม่ต้องติดกันก็ได้นะคะของฝ้ายเนี่ยก็คือไล่ยาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ second class นะคะเขาจะมีให้เลือก 2 แบบคือ first class กับ second class นะคะ หลายๆ คนที่ไปมานะคะ ก็บอกว่า first class เนี่ยไม่จำเป็น second class ก็พอนะคะ ราคาค่อนข้างต่างกันอยู่นะคะ คือฝ้ายอะใช้มาตัวนี้สุดท้ายที่ใช้เนี่ยมีที่นั่งให้วิวสวยนะคะ แบบ easy to access นะคะ สบายมากเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากดซื้อเสร็จนะคะ เขาก็จะส่งเป็นหลักฐานแบบนี้ฝ้ายก็ปริ้นมาเป็นมาแบบนี้ทุกคน A4 ปริ้นมาจากบ้านเลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเช็ค ticket อย่างนี้ใช่ปะเขาก็จะแค่ยิงบาร์โค้ดอันเนี้ยปึ้งก็โอเคผ่านแล้วนะคะ แค่ขอให้แบบเรานั่งถูกรถไฟนะคะ มันจะมีแบบเป็น first class ก็จะเป็นเลข 1 แล้วก็อย่าไปนั่งเลขนั้นนะคะ แล้วก็นั่งในขบวนที่เป็นเลข 2 นะคะ ก็คือเป็น second class นะคะ หรืออย่างของน้องชายฝ้ายเนี่ยหายไปแล้วนะคะตอนมาถึงนะคะ ก็สามารถเซฟเป็น PDF นะคะในมือถือเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็แค่โชว์เขานะคะ เขาก็จะสามารถสแกนยิงจากมือถือได้เลยนะคะ ก็ง่ายเหมือนกัน หลังจากที่เราเนี่ยเตรียมเอกสารทุกอย่างนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเตรียมเงินมาเที่ยวใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายแทบจะแลกเงินที่เป็นเงินสดเป็น cash มาน้อยมากๆ น่าจะแลกมาแค่10,000เดียวเองนะคะ คือแบบ 10,000 บาทไทยนะคะ คือตีเป็นเงินฟรังก์ก็คือน้อยมากทุกคน คือมันตอนนี้ rate อยู่ที่ 36 บาทนะคะ สิ่งที่ทำให้ฝ้ายเนี่ยรอดพ้นในการใช้ชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คือใบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ no sponsor นะคะ นี่คือใช้เองจริง ๆ เลยนะคะ เป็น SCB Planet นะคะ มันจะเป็น Travel Card นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยฝ้ายทำไว้น่าจะประมาณ 3 ปีแล้วทุกคน ก็มีบัตรนี้นะคะ แบบอยู่เฉยๆที่บ้านนะคะ จนวันที่จะมาเที่ยวเนี่ย ก็หาข้อมูลว่า เอ๊ะ เขาใช้เงินกันยังไง บัตรเครดิตได้ไหม หรือว่าเงินสดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยแนะนำนะคะว่าเป็นแบบพวก Travel Card เนี่ยสะดวกมาก เพราะว่าทุกร้านเนี่ยเขารับหมดเลย ซึ่งจริงทุกคนมาถึงสนามบินใช่ไหมลงเครื่องจะซื้อของต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีแค่บัตรใบเนี้ยจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็กด PIN ให้ถูกต้องนะคะ ก็คือ complete ใช้ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ
ไม่ต้องพกเงินสดให้ปวดหัว ไม่ต้องแบบคอยนั่งจับเหรียญ ไม่ต้องจับเงิน ไม่ต้องแบบมานั่งนับเงินว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ
บัตรนี้ก็คืออยู่รอดนะคะ แต่ว่าถ้าแบบมากันหลายคนอ่ะอาจจะทำหลายใบหน่อยฝ้ายเนี่ยมา 5 คนมีบัตรใบเดียว เพราะว่ามันไม่ใช่บัตรที่ขอได้เลยนะคะ เป็นบัตรที่ต้องสมัครนะคะ แล้วก็รอบัตรเนี่ยส่งมาถึงบ้านนะคะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยมีอยู่แล้วฝ้ายก็เลยแบบเอามาเลยนะคะ เอามาใช้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็คือเติมเงินในบัตรในแอปของ SCB เลยนะคะ ทุกคนลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้คือเล่าให้ฟังว่าถ้าจะมาสวิตนะคะ มีบัตรง่ายมากจบก็คือฝ้ายเติมเงินรอบแรกเติมเงินไปก้อนหนึ่งใช่ปะแล้วพอแบบรู้สึกว่าเงินจะหมดอ่ะก็เติมไปอีกก้อนหนึ่งก็แลก rate เป็นรายวันรายวันตามนั้นได้เลยนะคะ ก็ตัดไปหลักฐานการใช้เงินในบัตรมีทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนแอปพลิเคชันเก็บให้หมดนะคะ แบบไม่ต้องปวดหัวง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มันไม่ได้ใช้แค่สวิตนะทุกคน มันสามารถใช้ได้แบบหลายที่ทั่วโลกมาก เราสามารถแลกสกุลเงินเอาไว้ในบัตรนี้ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลักๆก็ประมาณนี้นะคะทุกคน คือการเตรียมตัวเอกสารอะไรอย่างเงี้ยที่ฝ้ายรู้สึกว่าวุ่นวายสุดอะก็คือแค่ตอนที่ทำทริปนะคะ วางแผนทริปนะคะว่าแบบจะไปที่ไหนยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปแบบรายละเอียดให้อีกทีนึงค่ะ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ซูริกอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปทำการบ้านเรียบเรียงให้เรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมาอัดคลิปให้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะ ก็หลังไมค์มาคุยกันได้นะคะ มาสอบถามความคิดเห็นนะคะ หรือว่าแบบรีวิวต่างๆได้นะคะ หลักๆวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนที่ต้องเตรียมเอกสารนะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ฝ้ายอยู่ที่ซูริกแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ทุกคนเดินทางมาถึงสวิตนะคะ ได้อย่างสวัสดิภาพนะคะ ขาดเหลือเอกสารตรงไหนอะไรไงนะคะ ก่อนที่จะมานะคะ ถามกันได้นะคะ เพราะว่านี่ก็เตรียมเองเลยนะคะ ให้ทุกคน happy กับทริปนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ติดตามมาคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ